จะพามาดูวิธีการใช้ Safety Box ในโรงแรมนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่โรงแรมนี้ครับดีวารีจอมเทียนบีชนะครับ อันนี้เป็น Safety Box อยู่ในโรงแรมนะ อาจจะเป็นรุ่นเก่าหน่อย แต่เอาจริงๆอ่ะไม่แคร์หรอกครับ เซฟเก่าไม่เก่า ขอให้ล็อกได้ใช้ง่ายก็พออ่ะวิธีการใช้เซฟที่นี่นะครับ ปิดประตูเข้าไปนะครับ กดตัวเลข สี่ digit นะครับ แล้วก็กดล็อก close เรียบร้อย ล็อกเรียบร้อยนะครับ เวลาเปิดก็กดเข้าไปครับ เลขเดิม Open เปิดเรียบร้อยครับ อ่า อย่างที่ผมบอกนะครับว่าเซฟตรงนี้อาจจะดูเก่านิดนึง แต่ไม่ซีเรียสเลยนะครับ เซฟขอให้ใช้ง่าย เปิดได้ปิดได้แล้วก็ล็อกได้ก็พอแล้วนะครับ อันนี้ของโรงแรมดีวารีจอมเทียนบีชนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูเซฟโรงแรมอื่นนะครับ ว่าเขาใช้ยังไง อ่า วันนี้ขอที่โรงแรมดีวารีตรงนี้ก่อนครับ